สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้เราพายุฝนนะครับเนี่ยวันนี้ อ้อมวัดอ้อมใหญ่นะครับ วันนี้เราพาทุกท่านมาขอโชคขอลาภกันที่วัดอ้อมใหญ่เนาะ เดี๋ยวจะไปขอโชคขอลาภตรงที่องค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณเนาะ งวดที่แล้วเลขเข้านะครับ งวดที่แล้วปู่เวสสุวรรณเลขเข้านะ เพราะเราได้อยู่ 643 เนาะ เราได้อยู่ 643 เดี๋ยวพาทุกท่านมา ไหว้พระนะ บางทีโบสถ์ปิดแล้ว เดี๋ยวไหว้ข้างนอกนะ นี่หลวงพ่อขาวนะ สาธุ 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 เอาละ เราไหว้หลวงพ่อขาวนะครับ วันนี้เรามาเย็นหน่อยนึง เดี๋ยวพาทุกท่านไปขอโชคขอลาภกับองค์ปู่เวสสุวรรณนะครับ โอเค เราก็กราบหลวงพ่อขาวแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปขอโชคกับองค์ท้าวเวสนะครับ โบสถ์เก่าหลวงพ่อขาวนะครับ นี่คือองค์ปู่เวสสุวรรณนะครับ เดี๋ยวเราจุดธูปดีกว่า นี่ เดี๋ยวเราจุดธูปบอกกล่าวปู่ก่อน เดี๋ยวเราไปจุดธูปบอกกล่าวองค์ปู่เวสนะครับ อ๋อ มันมีร่มเขากางไว้ให้หนึ่งอันพอดี ครับ วันนี้ผ่าฝนเลยเนาะ ผ่าฝนมาขอโชคขอลาภปู่เลยนะ จุดธูปนะครับ จุดธูปแดงเก้าดอก เราจะบูชาปู่ก่อนนะ เอาละเรียบร้อย เดี๋ยวเราบูชาองค์ปู่เวสกันนะครับ นี่ สาธุ สาธุ อิติปิโส ภควา พรหมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขัง อหัง สุคโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขะกันตา ภัททุริโต เวสสะพุทธะพุทธัง อรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ สาธุ สาธุ รอเดี๋ยวผมจะจุดธูปมงคลไว้ให้หนึ่งอันนะครับ โอเค อันนี้ผมก็ปักธูปมงคลไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า วันนี้เราจะได้เลขอะไรกับธูปมงคลขององค์ท้าวปู่เวสเนาะ เดี๋ยวเราไปส่องดูนะครับ ว่าวันนี้เราจะเห็นเลขอะไร ผมเขย่าเซียมซีดีกว่า พี่เขย่าเซียมซียักษ์แล้วไม่เข้าเนาะ เดี๋ยวเขย่าเซียมซีธรรมดาแล้วกันนะครับ วันนี้ เป็นเลข 7 นะครับ ตัวที่ 1 นะครับ ตัวที่ 7 อันนี้ได้ทั้ง6และ9เลยนะ9ก็ได้นะครับ6ก็ได้นะ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็เหมือนเดิม6หรือ9เหมือนเดิม เราก็เป็น769นะครับ769หรือ796นะครับ เรียบร้อยนะครับ เซียมซีวันนี้ เดี๋ยวพาทุกท่านไปส่องตรงองค์ปู่เวสวันนั้นเห็น6 6 4 3นะข้างหลังองค์ปู่เนาะ เดี๋ยววันนี้ลองส่องดูว่าวันนี้องค์ปู่จะให้เลขอะไรเรานะครับ เดี๋ยวเข้าไปที่เดิมดีกว่าเนาะ นี่คือองค์ ท้าวเวสสุวรรณโบราณนะอายุกว่า 400 ปีนะครับที่วัดอ้อมใหญ่แห่งนี้นะครับ ดูวันนี้จะเห็นเลขอะไรนะครับ อ๋อที่แล้วนู่น643อยู่ตรงนู้นนะครับที่เห็นนะเลขที่เห็นเดี๋ยวให้ดูนะครับ ครั้งที่แล้วนะครับนี่ยังเห็นอยู่เนาะ โอ้จริงๆเป็น3ตัวเลยด้วยนะจริงๆนะ นี่ นี่ได้เห็นเป็น6แต่ตอนนั้นใครได้เห็นเป็น643เนาะ เราดูครั้งใหม่ ชัดอยู่นะ นี่นะนี่ผมว่าเลขนี้นะ โอ้โหอันนี้6 646มันจะชัดเลยนะแต่ผมมันจะเห็น643จริงๆไม่งั้นนะถูก3ตัวเลยนะครับนี่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปู่ให้แค่2ตัวก็โอเคละ เดี๋ยวมาดูวันนี้นะปู่เนาะ นี่หลังปู่ นี่เห็นชัดอยู่นะฮะนี่ นี่นะครับนี่ ชัดไหมชัดชัดชัดนี่ เพื่อนๆนี่ อยู่ด้านหลังปู่เลย เหมือน618หรือ610เพื่อนๆว่าไงชัดอยู่นะ นี่ นี่ เลขอะไรเพื่อนๆเดี๋ยวลองไปดู618ป่ะหรือ610 810ไหม ขออนุญาตนะปู่นะขอส่องเลขหน่อยจ้า นี่8โอ้28 28อะไร หรือปู่ใช้แค่2ตัว เดี๋ยวผมไป อ่ะลองดูนะครับ8แน่นอน นี่28ตัวหน้าตัวอะไรเอ่ย9ไหมฮะหรือ0 028หรือ928ตัวหน้านะครับตัวหน้าเป็นตัวอะไรเนี่ย ตอนนี้ผมเห็นเป็น928เนาะ หรือเป็น028อ่ะสาธุสาธุปู่ให้เลขแล้วปู่ให้เลขแล้ว ก็ติดไว้นะครับ028หรือ928เนี่ย ชัดอยู่นะชัดอยู่ชัดเลยอ่ะ ชัดมากชัดมากชัดมาก เสียดายงวดที่แล้วมากเลยเนาะ ทำไมถึงเห็นแค่463แต่จริงๆเป็น466เลยนะ เป็น646 เดี๋ยวเรารอธูปมงคลก่อนนะครับ รอธูปมงคล องค์ปู่ เอานะครับ วันนี้ไปคุยกับพี่ๆเนาะที่อยู่แถวนี้มานะ มาดูธูปมงคลวันนี้นะครับ ธูปมงคลนะครับที่จุดไว้นะครับ องค์ปู่เวทเนาะของวัดอ้อมใหญ่เนาะ นี่ ได้323นะ ครับ 323ก็เอาเลขไปฝากทุกๆคนเนาะเลขของธูปมงคลวัดอ้อมใหญ่นะ ได้323นะครับ ตรงปู่เวทเนาะ ได้ประมาณนี้นะครับนี่ โอเค วันนี้พาพายุฝนเลยเนาะ ขอนี่ฝนยังตกอยู่นะครับนี่ มาขอโชคขอลาภงวดที่แล้วปู่ให้เนาะข้างล่างข้างหลังเสียดายมากเลยทำไมเมื่องวดที่แล้วผมเห็นเป็น3ไม่รู้เนาะแต่จริงๆแล้วพอมาดูวันนี้มันเป็น646งวดแล้วผมเห็นเป็น643ที่บอกเพื่อนๆไปเนาะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลองงวดใหม่ นะหลังปู่นะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปเลขกันนะครับ ครับผมด้านหลังผมเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณวัดอ้อมใหญ่อายุประมาณ400 ปีเนาะวัดอ้อมใหญ่งวดที่แล้วเลขเข้านะครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านมาขอโชคลาภอีกครั้งหนึ่งนะก็เลขวันนี้นะครับที่ได้เดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้นะครับผมซูมให้ตรงนี้นะครับนี่ ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับก่อนอื่นต้องขอขอบพระคุณนะครับ ที่ติดตามรับชมพวกเราทั้ง3ช่องนะครับเป็นคนใหม่คนส่องเลขแล้วก็มาดูออก ขอท่านรับโชคในงวดนี้ครับวันที่1 ตุลาคม2568โชคดีมีกันใช้ไม่เจ็บไม่จน และพบกันใหม่คลิปหน้าในขอบารมีปู่องค์ปู่เวสสุวรรณเนาะมอบประทานโชคประทานลาภให้กับทุกๆคนเนาะปลดหนี้มีทรัพย์มีสินเนาะมีเงินทำบุญและอย่าลืมมาทำบุญวัดอ้อมใหญ่เนาะเพราะว่ามีกฐินด้วยฝากทุกท่านนะครับมาทำบุญกันที่วัดอ้อมใหญ่นะครับมากราบองค์ปู่เวสไป ไหว้ แม่ตะเคียนทอลุงไปไหว้หลวงพ่อขาวในโบสถ์มหาอุด400 ปีเนาะวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ